เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มไข่กันนะครับผม <laughs> ก็หายไปอีกแล้วประมาณ 2-3 วัน ก็ขออภัยด้วยนะ ลืมลงลืมอัด ลืมคิดมันทำงาน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มหาเซรัสกัน ชื่อเซรัสเปล่าวะกวาง ก็เห็นตัวข้างหลังเปล่าเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมารีวิวกันขออัดคลิปนี้ก่อนคลิปหน้าเราจะ มารีวิวแคลก้านะฮะอยากถอย เอาละ <coughs> ไม่มีส่งไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นสุ่มได้น่าจะได้2ครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ถ้า pokemon ตำนานจะออกมานะขอเดียก้านะ เดียก้ากาดอนลูนาร่าเนี่ยมา 1 2 บึฟ แล้วก็ไม่รู้นะว่าสุ่มรอบที่เท่าไหร่แล้ว เฮ้ยค้าง อ๋อนี่ยังไม่มีโอเค ไฟก้อนล่างแรกของไฟก้อน ก็ตามที่เห็นไม่ได้เลย โอเครอบ2มา เฮ้ยเฮ้ยชื่อขึ้น โอ้โห มาแยะโอ้โหมาจังเลย ได้2รอบ เซ็ง โอเคเรามารับชิปกันก็เมื่อเช้าก็สุ่มไปแล้วรอบนึงน่ะ รับของรับของรับของ หมดแล้ว โอเคสรุป ไม่ได้อะไรมาสั้นๆง่ายๆเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วเราจะมารีวิวแคลก้ากันแคลก้าก็เพิ่งได้มาสดๆเมื่อเช้านี้เอง สดๆเมื่อเช้านี้เองนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะก็เซอร์อัสไม่ได้ก็ เดี๋ยวไว้ชิปครบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาแลกเล่นกันนะฮะเพราะว่าต้องการนะเซอร์อัสตัวนี้ โอเคฮะกดไลค์ Subscribe แชร์เหมือนเดิมครับบ๊ายบาย